สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ครับ ตอนนี้ก็เอามาลงให้แล้วคัดออกมา ตัวที่ลงให้ก่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ใครพอมีกำลังก็ อย่าเพิ่งตัดทิ้งนะครับ ลองเล่นไปดู อันนี้ตัดมาเฉพาะคนที่มีงบน้อยครับ เนี่ยครับ ตามกันดูแล้วเล่นกันดูนะครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาครับ แต่ก็จะหลุดไม่มากครับ ไม่กี่งวด นะครับ ถ้าเข้าก็เข้าตรงๆครับ งวดนี้ก็มาแล้วครับ มาแล้ว งวดนี้ก็มาอีกแล้วครับ ใกล้วันหวยออกแล้วครับ เป็นโค้งสุดท้าย ก็เอามาอัปเดตกันให้ดูครับ อัปเดตใหม่ๆ เลขก็น่าจะเป็นตัวเดิมๆครับ มาเพิ่มใหม่ๆก็ไม่กี่ตัว ครับ ส่วนเลขที่ลงให้ก่อนนั้นก็น่าเล่นนะครับ ก็เอาไปจับไปจองก็เอาไปซื้อดูครับ นี่ครับ ติดตามกันดูนะครับ ตอนนี้ก็ เอามาลงให้ใหม่แล้วครับ เป็นเลขตัวเดิมๆครับ มาใหม่ก็ไม่กี่ตัวครับ คัดเลขน้อยๆเอามาให้ลองดูครับ ครับ ส่วนเลขที่ลงให้ก่อนนั้นก็อาจจะ มีมากตัว แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นธรรมดาครับ เพื่อกันไว้ ตอนนี้ก็เอามาลงให้แล้วก็ติดตามกันดูนะครับ ชอบตัวไหน ชอบตัวไหนก็เอาเลยครับ เอาเลยครับ ไปหาซื้อได้เลย วันนี้ก็ ฝากให้ผู้ติดตามทุกท่าน ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ทาง YouTube ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดติดตามได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ จะได้มีมาให้เรื่อยๆนะครับ ถ้ามันเข้าก็เข้าติดต่อกันตลอดนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคน มีโชคนะครับ เฮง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 นะครับ